แกงขี้เหล็กค่ะเพื่อนๆ ใส่ยะนางค่ะ แกงขี้เหล็กแบบ ป่นปลาป่นกะทิค่ะ ใส่ใบยะนางต้มก่อนนะคะ แบบยายจ๋าค่ะ ใส่พริกแกงลงไปค่ะ ใส่พริกแกงค่ะ ใส่หมูสามชั้นค่ะเพื่อนๆ สไตล์ยายจ๋า หมูสามชั้นเลยค่ะ ขยะก็ยัดเข้าไป เป็นเชื้อเพลิง ใส่หมูสามชั้นค่ะ เราใส่กะทิด้วย เราใส่ยะนางด้วย แกงบ้านยายเขาก็ทำอย่างนี้แล้วจ้ะ ถุงไรถุงนา ขี้เหล็กที่ต้มไว้ค่ะ วันนี้แกงหม้อใหญ่เลย ขี้เหล็กที่ต้มไว้ค่ะ ทิ้งมันก็ปลิวเนาะ เป็นเชื้อเพลิงไป คนค่ะเพื่อนๆ ยายไม่ตำค่ะ วันนี้ยายแต่แกงเลย ยายต้มไว้นานแล้ว ใส่เช็ดตู้เย็นไว้ นี่ค่ะ หม้อใหญ่เลยนี่ แกงให้ช่างทำบ้านให้ลูก ใส่ใบมะกรูดให้หอมๆค่ะ ล้างแล้ว ใส่เครื่องปรุงค่ะ หม้อมันใหญ่ก็ต้อง ปรุงเยอะหน่อย น้ำปลาร้านิดนึงค่ะ ใส่น้ำปลาค่ะ ใครแบบเคยแกงแบบยายมั่ง ให้มันเดือดให้มันสุกก่อนค่ะ แล้วเราก็ ค่อยใส่ ยานาเอ้ยไอ้นางรักทีหลัง วันนี้เราจะแกงแบบป่าๆ แต่ว่าไม่เชิงเขมรเนาะค่ะเนาะมันเป็น ใส่ทั้งยะนางใส่ทั้งขี้เหล็กไอใส่ทั้งกะทิค่ะ มันไม่ใช่ป่าทีเดียว ถ้าป่าทีเดียวเขาไม่ต้องใส่ยะไม่ต้องใส่กะทิ เราชอบความขมนิดนึงเราก็เลยรินน้ำแค่ สองที ถ้าคนไม่ชอบขมเลยเนี่ยเขารินแค่ทีเดียว โอ้ยกินรินสามทีโอ้ยยายพูดพิษพูดถูก พอดีมันยังไม่ได้รสชาติหม้อมันเยอะหม้อมันใหญ่ เลยปรุงเพิ่ม อืมทีนี้แหละจะได้แซ่บ น้ำปลาร้าก็เอาอีกนิดนึง เพราะหม้อมัน แทนน้ำปลาไป พอเดือดก็ใส่นางรักค่ะ แล้วก็ราดด้วยกะทิ ทุกอย่างมันต้มแล้วนะจ๊ะ มันก็เลยไม่ต้องใช้เวลารอแค่แต่เนื้อสุก ราดหน้า หัวกะทิราดหน้า เนี่ยค่ะ น่ากินไหมคะ เดือดแล้วใส่นางรักตบท้ายค่ะ เสร็จแล้วใส่ใบนางรักตบท้ายค่ะ เสร็จค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆแกงแบบไหนคะ อืม
อย่างปีละที่รถให้
ค่ะแกงขี้เหล็ก แบบยายจ๋า